529 ปีสืบมา ห้าเป็งเบิกฟ้า สรงน้ำพระธาตุเจ้าวัดลี วันมาฆปุณณมี ไหว้สาพระธาตุเจ้าวัดลีเดือนห้าเป็ง ขอเชิญร่วมทำบุญงานประเพณีห้าเป็ง สรงน้ำพระธาตุเจ้าวัดลี ประจำปี 2567 ในวันที่ 22 ถึง 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ วัดลี ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา วันที่ 22 กุมภาพันธ์ เวลา 13 นาฬิกา แห่ผ้าห่มพระธาตุเจ้าวัดลี ไปตามถนนสายต่างๆ ในเมืองพะเยา วันที่ 23 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกา พิธีบวงสรวงพระธาตุและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมอัญเชิญผ้าห่มขึ้นห่มองค์พระธาตุเจ้าวัดลี ตอนกลางคืนมีดนตรี แล้วมาสนุกลุ้นโชครับรางวัลใหญ่ กับกิจกรรมสอยดาว วันที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลา 7 นาฬิกา ทำบุญตักบาตรตอนเช้า ตักบาตร 108 เวลา 13 นาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ร่วมสรงน้ำพระธาตุเจ้าวัดลี มีการแสดงซอพื้นเมืองตลอดทั้งวัน เที่ยวเลือกซื้อสินค้ามากมายที่ตลาดหน้าวัด ร่วมรับประทานแกงผักขี้เหล็ก เอกลักษณ์อาหารอันลือชื่อของวัดลี เชิญชมและเข้าร่วมการแข่งขัน กินแกงขี้เหล็กเดือนห้าเป็ง เวลา 19 นาฬิกา มีทำวัตรสวดมนต์ เวียนเทียนไหว้สาพระธาตุเจ้าวัดลี มีการแสดงดนตรี ร้องเพลง และย้อนยุคไปกับกิจกรรมปูเสื่อดูหนังฟรี จากหนังกลางแปลงทุกคืน และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ ชุดสังฆทานชุดละ 1,000 บาท ข้าวสารกระสอบละ 1,000 บาท ตั้งโรงทาน ชุดเครื่องบวงสรวง สามารถติดต่อได้ที่วัดลี ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา อย่าลืม มาเที่ยวงานประเพณีห้าเป็งสรงน้ำพระธาตุเจ้าวัดลี ประจำปี 2567 529 ปีสืบมา ห้าเป็งเบิกฟ้า สรงน้ำพระธาตุเจ้าวัดลี วันมาฆปุณณมี ไหว้สาพระธาตุเจ้าวัดลีเดือนห้าเป็ง ในวันที่ 22 ถึง 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 กันนะคะ